นี่แล้ววันนี้ผมก็ได้เอาต้าสุดตึงมาไงมันทำอะไรได้บ้างวะไอ้ลตาวีนเราลองกดดิลองกดไม่ทำเชี่ยอะไรไม่ได้เลยจะเต้นอะไรไมนแค่เดียวเลยอะทำอะไรไม่ได้เลย ขอบคุณแก๊งปลาหมึกเหล่านี้ที่แบ่กปานอวาตารให้อะริโกโตอะลิกโตอะลิโโต้โตโตโตตนีคุณอยู่ที่ไหนครับเนี่ยอยู่ที่ไหนว่ากินรามามโมจิยะก,กินโมจิหรือเปล่าไม่มีโมจิกินไดฟุกูกินไดฟูกูด,ดีกว่านะสวัสดีฮะเฮ้ยสวัสดีครับมา เฮ้ยโคตรอย่างเหมือนแหมเมื่อกี้ยอมบีบคอแมวให้ร้องเองโอ้ยทำไมดูทารุณทารุณกรรมนะไอ้นี้ก็ผมทำเสียงแมวไม่ได้ผมทำไงอ๋อไหนลองแมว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 ลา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 จะลาลาเดินล้แล้วก็เคืมตาม รีพาร์ตวิคือหัวใจหลับอ่ะไม่มีแล้วอะไรตั้งประชดเองเฉยไม่มีความหมายครับเดี๋ยวถ้าแปลตรงตัวมันจะเป็นอย่างไั้นฮะอ๋อหลับหัวใจใช่นอนชีวิตมันจะนอนหัวใจนอนเมื่อก่อนนอนบ่อยอก็เมื่อก่อนมกนอนบ่อยแลวตายไปจนปัจจุบันผมไม่นอนบ่อยปัจจุบันทำงานบ่อยน่าจะเปลี่ยนชื่อเลยหรอโอ้เวิร์คเฮิเหรอเออเวิร์คเวิร r คเฮิร์ตรูดี่คุ้หมาเห้าหรอ มาเห่าแข่งเหรอใช่ใช่ใช่มาเห่อมามาเดี๋เดี๋ยวมาจริงจริงไม่ใช่ของตัวชชชลัมชลัมวัลมชลัมดวดีดดวาวัสวัีสวัสดีเ้สวดี ดีครับรลเลฟี่กับเ,เอ,อสเจซูเปอร์จูเนียร์ใช่หรือเปล่าซูเปอร์จูเนียร์ปะเนี่ยมันเป็นชื่อร้านมันเป็นชื่อย่อร้านอ๋อชื่อย่อร้านอ๋อชื่อย่อร้านเป็นเกาหลีหอ่ะซูเปอร์จูเนียร <c oughs> <c oughs> ์้านชื่อแสงจันมันช่ชนอซูเปอร์จูเนียโอ้โหนี่มันซูเปอร์จูเนียร์เรากำลังได้ถึงชื่อเพลงเขาเลยไม่ชื่อไหนเชื่ออะไหนสอร์รี่หรอ เฮ้ยนั่นไงชื่อร้านซูเปอร์จูเนียร์จริงๆด้วยไม่จับทีนี้ด้วยไม่จัเพลงนี้านชื่อใจันได้ผผมกพวิดีโอละซูเปอร์จูเนียร์ว่าไงนันนามิว่าไงนานามิคุงวยเฮียอะไรเดี๋ยวเสียงมันออก เฮ้ยก้อนดูลี่เรายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันเลยเรายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันเลยอะ่ะเราเป็นเพื่อนกันได้ไหมเจ๊ <IS K> yeah. เอาหาลับขนทางสู่ห้าร้อยคนฮ่าฮ่าเจ๊เอาใจไปเอาใจไปเลย ีกลายเป็นแมวไปแล้วหรอมไม่นะมึงเจาะกลายพันไม่นะ <laughs> <laughs>